ทุกคนถ้าใครเป็นสาวกกล่องจุ่มต้องไปที่ KFC ตอนนี้เลยค่ะ เพราะเขามี Baby Sander นะคะ เป็นกล่องจุ่มสุดน่ารักของ KFC ค่ะ ถ้าเกิดว่าแยกซื้อกล่องละ สามร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดซื้อชุด All Star Bucket ขึ้นไปแลกซื้อได้แค่จุ่มละ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน แล้วมันน่ารักมาก มีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านัทจะได้เป็นตัวไหนค่ะ ก็จะมีด้วยกัน หก แบบนะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง Secret นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องอยากได้ตัวไหนกันบ้างค่ะ
ตัวนี้ อ่ะ น้องตาอยากได้ตัวไหน น้องตาอยากได้ตัวไหน โอเค ส่วนเราพี่อยากได้ตัวนี้
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้ตัวอย่างที่ทุกคนต้องการหรือเปล่านะคะ นี่ก็เริ่มแกะเลยนะคะ โอ้โหลุ้นนะคะ เราจะยังไม่ดูการ์ดนะคะ เราจะมาดูตัวกันเลยนี่นะคะ ฉีกมาแล้วทุกคนดูซินะได้ตัวไหน อุ้ยได้เป็นน้องคนนี้นะคะ นั่งอยู่บนโดนัทกุ้งใช่ไหมอุ้ยแต่ก็น่ารักนะทุกคนน้องตัวนี้ก็น่ารักนะคะ แล้วก็จะเป็นการ์ดนะคะ น้องชิมแอนชิลนะคะ น่ารักมากเลยอย่าลืมไปตามกันนะคะทุกคน